แล้วพี่ชื่ออะไรอ่ะ
พี่เหรอ <coughs> ให้ทายครับ
โอ้ยใครจะไปทายออกระบาดนี้ห่วย
ชื่อที่ดังที่สุดในประเทศไทย เราอะ
ใครวะ
โตเอ้ยไม่ใช่
โอ้ยไม่เกี่ยวก็ มันจะสู
เอ้ยไม่ใช่เราไม่ได้ชื่อโต สวัสดีทุกคนกันเลยนะครับผมก็เป็นไงทุกคน คลิปนี้ก็มี IG มาให้อีกแล้วนะครับทุกคนก็รอดูเหมือนเดิมมุมซ้ายมือด้านล่างใช่ป่าวะดู ซ้ายมือด้านล่างนะครับผมจะมีชื่อ IG น้องเขาเดี๋ยวจะ แจกไปให้เดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะครับทุกคนก็ดูเอานะครับผมว่าจะขึ้นให้นาทีที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้เหมือนกันเหมือนเดิมขอตอนที่นาทีที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ก็โอเคก็ก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนอยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่นครราชสีมาค่ะ
โอ้คนอีสานด้วยเนี่ยเอ้ยไม่ใช่คนอีสานเนี่ย
แต่พูดอีสานไม่ได้นะจ๊ะ
บ่แม่นแล้วบ่แม่นแล้วบ่แม่นแล้ว บ่แม่นแล้ว
พูดอีสานไม่
อ๋ออันนี้อยู่หอหรืออะไรบ้าน
อยู่บ้าน
อ๋ออยู่กับใครครับบ้าน
อยู่คนเดียวค่ะ
ระวังผีนะผีหลอกนะที่นู่นผีดุ
ว่าไม่มีผีหรอกไม่มีหรอกผี
มี ผีหลอกนะระวัง รู้ว่าไม่กลัวแล้วเพราะว่าโดนหลอกมาเยอะแล้วแบบผู้ชายหลอก หลอกแบบว่าไม่มีแฟนไม่มีไม่มีแค่พี่มีแค่น้องอย่างนี้ป่ะ เอ้ยเดี๋ยว หยอกล้อเล่น
โอ้ย
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น อ้าวเสียงหายอะไรนะ
สาว
อ๋ออันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อนฤมลค่ะ
ชื่อเล่นชื่อเล่นไม่เอาชื่อจริงดิเอาชื่อเล่นสักนิดนึง
ชื่อแนน
แนนซี่ใช่ไหม
ไอแนนเฉยๆ
อ๋อเรียกแนนซี่ได้ปะล่ะอยากเรียกว่าแนนซี่
ไม่ได้ค่ะยังไม่เต้นสาวบางโพเรียกแนนซี่ไม่ได้
อ้าวอย่างนั้นก็มาสาวบางโพจัดไปเต้น
<laughs>
อยาก
อายอ
อันนี้เรียนอยู่ไหมครับเรียนไหมครับ
เรียนอยู่ค่ะ
โอ้โหเรียนทำไมเลิกเรียนได้แล้ว
เอ้า
เลิกเรียนเลิกเรียนจริงๆเลิกเรียนได้แล้วไม่ต้องเรียนหรอกเดี๋ยวพี่เลี้ยงเองงั้นนอนเอ้ยไม่ใช่เหรอ หยอกล้อเล่น
เหมือนคำจะพูด
อ้าวทำไมไม่ชอบเหรอสายเปย์
อืม
ไม่ชอบสายเปย์แล้วชอบอะไร
ไม่ชอบอะไรสักอย่างเลย
ชอบเราเอ้ยไม่ใช่ไม่ชอบเลยสักอย่างเลยเหรอ
โอ้ย
ไม่ สมมติถ้าเกิดเราแบบ สมมติเราแบบเผลอๆแบบลองไปจีบเธอเธอจะเอาเราไหม อ้าวยิ้ม ยิ้มเฉยอ่ะบ่ตอบเฉยอ่ะ
ไม่รู้
อ๋อสเปคยังไงสเปคผู้ชาย
ไม่มี
ไม่มี อย่าง <coughs> นี้ก็เข้าทางกูแล้วแหละ
อ่างเลยอ่ะ
อะไรนะ
เหมือนนั่งสัมภาษณ์อะไรสักอย่างเลยก็ไม่รู้
อ้าวก็ถามไม่ได้เลยเอาจะให้ทำอะไรให้แบบนั่งเงียบไหมนั่งจ้องหน้าอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่มีสเปค
อ๋อไม่มีสเปคแต่มีคนในใจอยู่แล้ว
ไม่ใครก็ได้อยู่ด้วยแล้วสบายใจคนนั้นแหละ
เชดน่าจะเป็นเราแล้วล่ะเอ้ยไม่ใช่
โอ้ย อันไหนมีช่องว่างก็แสเข้ามาได้หมดเลยเนาะ
ครับผมธรรมดาไงรีบทำแต้มไงเดี๋ยวหนุ่มที่นู่นมันจีบไปเยอะแรงเราจะตามเขาไม่ทันไง
โอ้หน้าอย่างนี้มีคนเอาโหพระเจ้ามาก
เอามีคนเอาอยู่แล้วเธอแหมอย่ามาทำเป็น
โอ้ โห
เอาตรงๆไม่มีใครจีบเลยเหรอ่ะ
ไม่มี
โอ้โหสงสัยมีเราอะหน้ามืดอยู่คนเดียวเอ้ยไม่ใช่
โอ้โหแรงมาก
<laughs> หยอกล้อเล่นล้อเล่น
แรงมาก
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นล้อ อะไรนะ
จะร้องไห้
เอ้ยล้อเล่นล้อเล่น
แรงมากหน้ามืดจะ
เอ้ยล้อเล่นแหมอยากเห็นเธอยิ้มได้เฉยๆ อืม
อ่ะปกติยิ้มเหรอ
ฮะ ก็ปกติก็ยิ้มแต่มันแบบยิ้มแบบยิ้มไม่ค่อยสุดไงไม่สุดค่อยสุดมุมปากก็ต้องอยากให้ยิ้มสุดมุมปาก
ทำไมต้องยิ้มมือปากยังไม่อยากปากฉีก
อยากปากแตกไปแล้วเอ้ยไม่ใช่อยาก <laughs> หยอก
โอ้ย
มีใครคุยอย่างนี้ปะมีใครคุยอย่างนี้ปะ
ไม่มีอ่ะ
เออเราเป็นคนที่เหี้ยมากเลยเอ้ยไม่ใช่เราเป็นคนคนแรก
จริงเหรอ ขอโทษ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 
<laughs> อ๋ออ๋อถ้าพูดอย่างนี้ถ้าพูดอย่างนี้นะ เอาตรงๆถ้าพูดอย่างนี้นะแล้วถ้าเธอเจอเรานะ ถ้าเธอเจอเรานะเธอพูดอย่างนี้นะเธอเดินไปข้างๆทางแล้วเธอก็ ไปหยิบไปหยิบไม้หน้าสามฟาดเราเลยถ้าพูดอย่างนี้
ทำไมอ่ะ
โอ้แรงเกินแรงเกินไปเปล่า
เนี่ยตรงไหนอ่ะ
อ๋ออันนี้ต้องจับอะไรม้วนเนี่ยอะไรมาม้วนอ่ะ
ไม่มีอะไรทำอ่ะ
อ๋ออยากมีอะไรทำป่ะ
ทำอะไร
เดี๋ยวเราไปที่บ้านเธอเราจะไปรื้อของแม่งหมดทั้งบ้านเลย
หยุด พอ พอเถอะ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 
ทำไมเอาไม่รื้อก็ได้เราไปช่วยทำความสะอาดบ้านเธอ เอาป่ะ
ไม่เป็นไรเก็บ
ไม่เป็นไรเรามีน้ำใจเอาเปล่าเราจะไปช่วยทำความสะอาดแบบสะอาดเอี่ยม เอา
สะอาดหรือสกปรก
สะอาดอันนี้คือสาระเอาเปล่าเราเป็นคนชอบทำความสะอาดเอาเปล่าบ้านเธอ
ไม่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 
แบบ เอี่ยมหมดอะแบบหมดหมดทุกอย่างของเขิงหมดทุกอย่างเลย
บอบอ
<laughs> หายหมด
บอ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 
บอบอเป็นยังอ่ะเป็นยังคือบอ บอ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 แล้วก็เงียบเฉยอ่ะโอ้ยผู้สาวเนาะ
ทำไมภาษาอีสานมันน่ารักจังอะ
ฮะ
ภาษาอีสานหรือภาษา
ภาษาน่ารักอย่างเดียวเหรอเราไม่น่ารักเหรอเอ้ย
โอ้โหสภาพหน้าอย่างนี้มีคนเอาบุญหัวมากเลยอะ
ใครหมายถึงใครหมายถึงเราหรือเปล่า
หมายถึงคนอื่น
อ๋อ
อายอก
ถ้าเตะผู้หญิงได้ก็น่าจะเตะไปแล้วนะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่
โอ้ย
หยอกว่าเล่นว่าเล่น รักหลอกจึงหยอกเล่นไง
ใช่เนี่ย
ใช่ครับผม
คุยกับแฟนเหรอ
อะไรนะ
ไม่คุยกับแฟนเหรอ
อย่าพูดคำคำนี้อย่าพูดคำคำนี้
ไม่เอา
ใช่ไม่เคยเอาเสียใจจังเลยอืมเธอพอจะหลวมตัวเธอพอจะเธอพอทุยเธอพอจะหลวมตัวมาชอบเราได้ปะ เป็นยังอ่ะเป็นยังคือว่าสอบ
<laughs> รู้แล้วทำไมถึงไม่มีแฟน
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว โอ้โหเฮ้ยเราอยากรู้เหตุผลทำไมเราไม่มีแฟนไหม
ไม่รู้ดิพูดมากหรือเปล่า
อ้าว
อ้าว
เขาชอบผู้ชายแบบเงียบๆใช่ไหม ใช่ปะ
ชอบผู้ชายนะ
ชอบอะไรนะ
ชอบผู้ชายนั่งสมาธิ
ไอ้เหี้ยแล้วอย่างนี้กูต้องไปบวชแล้วพวกเนี้ย กูน่าจะได้เป็น10 คนขึ้นนะ <laughs> สงสัยเราต้องไปปฏิบัติธรรม
ลองไปดูดิ
อะไรนะครับ ถ้าเราไปปฏิบัติธรรมก็ ต้องมีแม่ชีหลงมาชอบเราบ้างแหละ
โอ้ บาปคักเลยนี่
<laughs>
หาแต่แนวบาปเนาะ
เอาหยอกหยอกหยอก
เอา ออก
คุยกับเธอตั้งนานเธอไม่แอบแต่แบบไม่มีใจให้เราสักนิดนึงอ่ะ
เจ็บมาเยอะแมวอ่ะ
เชดเชดทำไม
เอ๊ะ
เพิ่งโดนทิ้งเพิ่งโดนทิ้งมาเหรอ
มาตึ๊ก ไม่ อะไร
เพิ่งโดนทิ้งด้วยเพิ่งทิ้งเขามา
อุ้ยเขาทิ้งมา
อ๋อเรื่องอะไรอ่ะทำไมเขาถึงทิ้งอ่ะ
ก็ไปหาคนเก่า
เชดไอ้เหี้ยจบเป็นกูกูก็ทิ้งอย่างเงี้ย
อ้าว
เอ้ยอย่าหยอกนะเล่นนะ หมายถึงเธอทิ้งหรือเขาทิ้งนะ
เขาทิ้งหนู
อ๋อไปหาคนเก่า แสดงว่าคนเก่าต้องมีอะไรดี ใช่
เขาเป็นทรงซอ
อ่ะโอ้ทรงซอเอ้ยเธอก็เป็นทรงเจดิ
โอ้ทรงไม่มีจะแดกได้ไหมนะ
<laughs> จบเลยจบเลยทรงซ้อเหรอสวยไหมเมียเก่าเอ้ยแฟนเก่าเขาสวยป่ะ
ก็พอได้อะไปวัดไปวาได้อะ
เดี๋ยวเราแก้แค้นให้เดี๋ยวเราไปจีบมีไหมมีเฟซ
เน่เน่
เดี๋ยว
เน่
เดี๋ยวเราไปแย่งจากการให้เดี๋ยวไอ้นั่นจะกลับมาหาเธอ วินวิน
ไม่เอาไม่
วินวินทั้งสองฝ่ายอ่ะ
บอ
เป็นยัง โอ้สีเฮ็ดให้สมหวังดินี่ห่วย
บอ
เดี๋ยวเราจะไป
เอ๊ะ
เดี๋ยวเราจะไปจีบเองทรงซ้ออ่ะเผื่อเขาจะชอบเราบ้าง ว่าเด็กเก่าเขาจะชอบเราไหมทรงซ้ออ่ะ
ทรงซอไม่อาบน้ำมานะ
โอ้โห
ชอบไหม
ก็ได้อยู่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 พอได้อยู่
ทำไมทำหน้าเจือนๆนะ ทำไมอ่ะ
เข้าใจคำว่าได้อยู่ไหม
แปลว่าไม่ได้เลย
เออใช่อื้อหือ สุดยอดเก่งถือว่าเก่งอยู่
อะเรียนหนังสือมาจะไม่เก่งเรา
เชด เชดเรียนอยู่ปออะไรนะครับเนี่ย
เรียนอยู่ปี 3แล้วค่ะ
เชดโดสาขาอะไรครับ
การตลาดครับ
เจจบมาก็ไปเป็นแม่ค้าอยู่ตลาดนัด
ไม่ใช่อะไปเป็นคนช่างขวดขาย
เชดโดขวดอะไร
ขวดข้างถนนอะ
แฮะ โอ้ จบ
เงินเดือนดีนะ
มุก เอ้ย
ไม่ฟังด้วย
เงินเดือนเท่าไหร่ครับประมาณเท่าไหร่ครับ
ตีราคาไม่ได้อ่ะ
ตีราคาไม่ได้
มันรู้ล้าน
เราจะขอเป็นคนเกาะเธอกินเป็นคนแรก <laughs> เฮียเงียบกิ๊บสตันเลย
ไม่น่า
อะไรนะ
ไม่น่าดีมั้ง
ดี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  อ่ะขี่คอเธอก็ได้ขี่คอเธอกินไม่เกาะละ
โอ้โหย ยังไม่อยากไป
เบาๆเบาๆบ่นักบ่นักครับบ่นักเบาครับ
ว้ายรุ่นนี้ไปเบาแล้วมั้ง
บอ ตัวน้อยครับผมตัวน้อยตัวน้อย อะไรนะครับ
เปล่า
ตัวน้อยครับผมตัวน้อยตัวเล็ก กระจิตเล็กครับ มีใครคุยกับเธอนานเท่าเราบ้าง
ไม่มีว่าปัดหนีเขา
อ๋อแสดงว่าคุยกับเรานานแสดงว่ามีใจให้เรา <laughs> แสดงว่ามีใจแสดงว่ามีใจวะเอาวะเอาวะ
ขำแห้งอ่ะ
อ้าวไม่มีใจเลยเหรอคุยกันมาตั้งนานเนี่ย
<coughs> มีเบอร์โทรได้ไหมเบอร์โทรได้ไหมไม่อยากมีใจ
ได้ครับผมขอเบอร์หน่อยครับผมเดี๋ยวจะเขียนสักนิดนึงเอ้ย
เบอร์38
38อันนั้นเบอร์ตีนเอ้ยไม่ใช่อันนั้นเบอร์รองเท้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> เหี้ยจบแล้วกูชีวิต
อายุเท่าไหร่อ่ะ
22ครับ
อ่ะกำลังจะเดาเลย
ไม่ต้องเดาหรอกเป็นไงหน้าตาเกินอายุเอ้ยอายุเกินหน้าตาเอ้ยเหี้ยแล้วต้องพูดว่าอะไรหน้าตาเกินอายุเออถูกแล้ว
ไม่นะ ไม่มั้ง
อ่ะ
ไม่มั้งนะ
พูดดีๆนะแขวว่องเด้อไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่
อ่า
เอาไม่ใช่
ได้เล่นเฮ้ย
อะไรนะ
อร่อย
อร่อย
ได้ไหม
อร่อยก็มาดิครับผม
เอ๊ะ อย่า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 
เนี่ย หักมือล้อเนี่ยหักนิ้วล้อเนี่ย
คนแท้ๆแล้วมือนี่
โดนคักคัก รอให้แบบ จักเทือจักเทือนึง ห้องแน่ ห้องไห้แน่นอน เข้ามาเล่นทุกวันป่ะ
อืม
คือ เข้ามาเฉพาะตอนเหงาเหงา
อืมเฉพาะตอนเหงามากๆไปเข้ามา
อ๋อตอนที่แบบ บรรดาเด็กๆไม่ตอบแชทอย่างนี้แล้วค่อยเข้ามา
ไม่รู้สินะ
ดีดีดี คนคุยเยอะก็อย่างนั้นแหละคนคุยเยอะคนหลายใจก็อย่างนั้นแหละ
<laughs> โอ้ยคุยเหมือนสนิทกันเลยอ่ะ
เธอมันหลายใจไง
โอ้โห
<laughs>
หัวใจมีสี่ห้องก็ใช้ให้คุ้มเนาะ
หนักไง
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไอคนเจ้าชู้
ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ผิดแล้วอ่ะ
สี่ห้องนี่เผื่อมีว่างให้เราสักห้องมั้ยล่ะ
เต็มทุกห้อง
ไอ้เหี้ยงั้นเราขอห้องนอน
มีแต่ผัวชาวบ้านเขามา
อ๋อ ไม่ต้องอยากได้เป็นผัวไม่ต้องไปดูแบบผัวชาวบ้านหรอกนี่แหละเรายังโสดอยู่นะมองใกล้ๆก็ได้ แมวนี่เฮ็ดหนาเนาะเฮ็ดหนาเนาะเออ
ไป
หยอกหยอกหยอก หยอก
อีสานแต่ก็ฟังภาษาอีสานออกเด้อ
เอ้ยนี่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  นี่ก็คนอีสานฟังไม่ออกก็เกินไปละ
พี่เป็นคนที่ไหนอ่ะ
กำแพงครับ
กำแพงอะไร
กำแพงบ้านเนี่ยเห็นไหมกำแพงบ้านเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
ใช่ เออกำแพงบ้านสวยจริงกำลังจะทักอยู่ว่าเออเนี่ย
ครับผมเอาไหมครับผม250ขายต่อ
แพงไม่เอาหรอก
อ่ะเอา200เอาคนกันเองรุด
ร้อยเดียวค่ะ
100เดียวโอนมาครับผม
เราขาดตัว
อ่ะขายของแล้วอ่ะเธอโอนปุ๊บนี่ลอกให้เลยนะลอกส่งให้เลยอ่ะ
100รวมส่งนะ
จัดไปจัดไอ้เดี๋ยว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 ไม่คุ้มไม่คุ้ม
100รวมส่งนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่รู้จักไม่รู้จักเราไม่รู้จักกัน
ไม่ทำ ร้อย เลยเอ้า
เราไม่รู้จักกันครับ
แล้วพี่ชื่ออะไรอ่ะ
พี่เหรอ <coughs> ให้ทายครับ
โอ้ยใครจะไปทายออกระบาดนี้ห่วย
ชื่อที่ดังที่สุดในประเทศไทย เราอะ
ใครวะ
โตเอ้ยไม่ใช่
โอ้ยไม่เกี่ยวก็ มันจะสู
เอ้ยไม่ใช่เราไม่ได้ชื่อโต
ชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อ ป้อมเอ้ยไม่ใช่
ชื่ออะไร เฮ้ยว่าไม่บอกหวาตามหมา หนูไม่เกี่ยวนะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เราชื่อ ประวิตรเอ้ยไม่เอ้ย
เฮ้ยหนูจะคิด
เอ้ยไม่เอาไม่เอาเลิกเล่นเลิกเล่นเลิกเล่นเอาจริงๆแล้วเอาสาระสาระสาระ
อืม
ชื่อปวีณาเฮ้ยไม่ใช่
โอ้ยพี่
อย่า
หนูไม่ไหวแล้วเนี่ย
อย่า
หนูได้เปิดคณะขายขำให้พี่มานั่งดูหนูขำนะ
อย่าเอาเลยเอาเลย ชื่อไกด์ครับ วี่วอวี่วอวี่วอเฮ้ยตำรวจมาวะเฮ้ย
ชื่ออะไรนะ ชื่อไกด์
ครับผม
อ๋อไม่น่าชื่อไกด์เลย
พอไอเอาน้ำโอเลี้ยงป่ะเธอ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเราโทรบอกให้ญาติพี่น้องเราไปส่งให้น่าจะไปทั้งคู่เมื่อกี้
อะไรคืออะไรอ่ะ
น่าจะโดนรวบทั้งคู่แล้วเมื่อกี้ คุยมาตั้งนานพอมีอะไรให้ติดตามไหมครับ
ไม่มีค่ะ
โอ้ยเหี้ยอดแล้วชีวิตจบ
โคตรพูดจาหยาบคายว่ะไอ้เด็ก
โอ๊ยขอโทษครับขอโทษครับผม
เออ ขอโทษค่ะ
พอจะมี IG ไหมครับ แหมกลัวไปส่องแล้วมีแฟนแล้วอย่างนี้อะดิ
<laughs>
ดูทรงแล้วดูทรงแล้วอะ
น่ะ IG เยอะเลยก็ต้องบอกละ
อะไรนะ อะไรนะ
แตกไปแล้วไง IG NRUNRUEMOL_23
ชิบหายใครจะไปทัน <laughs> ขออีกรอบ
IG NARUEMOL_23
รูปเป็นยังไงรูป
เป็นรูปยังไงดี
คู่กับแฟนกับผัวเอ้ยกับอย่างนี้ก็ไม่เอา
โอ้โห หน้าอย่างนี้มีผัวนะโอ้โห จริง
เดี๋ยวจะมีแล้วล่ะเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกเดี๋ยว ไม่ใช่เดี๋ยวจะมีคนฟอไปหมายถึงเราจะฟอ
ๆอ๋อจะมาฟอลเป็นได้แค่ผู้ติดตามนะ
โอ้เหี้ยเอ้ยเจ็บหายแล้วไม่ได้อยู่หนึ่งในนั้น
อ้าว ไม่ล้อเล่น
อ๋อ โอเคเดี๋ยวเราจะลืมฟอเธอเดี๋ยวเราจะออกไปฟอเธอก่อน
ไม่ให้ฟอลหรอกไม่มีอยู่จริงชื่อไอจีนั่นน่ะ
อ้าวชิบหายแล้วเอาของใครมาให้อ่ะเนี่ย
ไอจีหนูนี่แหละ
อ๋อรูปเป็นไงรูปเป็นไงเอาดีๆเดี๋ยวหาไม่เจอ
หนูจำไม่ได้ว่ะ
อ่ะ จบข่าวโอเคเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไป
ติดตาม300 เออผู้ติดตาม
ผู้ติดตาม 300โอเคโอเค
300แล้วก็มีรูปหนูชอบลงมีชุดว่ายน้ำแล้วก็มีชุดปาร์ตี้นักเรียนเออเราเข้าไปหาดูเลย
เชดปาร์ตี้นักเรียนชุดนักเรียนเทดดอ โอเคครับผม
โอเคค่ะ
ครับ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวไปฟอร์ไปครับผม
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะบ๊ายบาย
ฟัดหน้าให้ท่านี้
โอ้โหละ
หยอกหยอก
อยากเล่นนะ